สวัสดีครับ ผมอาจารย์เลียวช่างเครนในตำนานประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี เมื่อ อี พี ที่แล้วอาจารย์ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่อง Overload Limit Switch นะครับที่ใช้กับรอกไฟฟ้าว่ามันไม่สามารถใช้งานได้ไปแล้ว ในวันนี้นะครับมีคนถามกันมามากมายเลยว่าไอตัว Slip Clutch เนี่ยมันคือ Overload หรือเปล่า เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปหาคำตอบกัน ก่อนอื่นเนี่ยเรามารู้จักคำนิยามของคำว่า Slip Clutch นะ Friction Clutch หรือ Mechanical Brake กันก่อน Slip Clutch คือแผ่นคลัตช์ที่ใช้ในชุดเกียร์ของรอกที่ทำหน้าที่ขัดเกียร์ให้เกิดการฟรีนะฮะหรือเกิดสภาวะฉุกเฉินในการยกน้ำหนักเกินสมรรถนะของเกียร์หน้าที่เพื่อป้องกันเกียร์เสียหายนะครับและก็เกียร์แตกชำรุดขณะยกน้ำหนักทำให้เกิดอุบัติเหตุ ดังนั้น slip clutch ไม่ใช่ overload ตามนิยามทางทางกฎหมายว่าด้วยนะ overload เป็นชุดควบคุมน้ำหนักไม่ให้ยกเกิน เอส ดับเบิลยู แอล ของรอกและคันเครน ข้อสังเกตของตัว slip clutch เลยนะฮะจะทำหน้าที่เมื่อเกิด overload ยกน้ำหนักเกินพิกัดนะฮะเกินขีดจำกัดจากผู้ผลิตกำหนด ส่วนใหญ่แล้วผู้ผลิตกำหนดไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Slip clutch เนี่ยที่ปรับตั้งได้เนี่ยมีด้วยกันสองแบบก็คือแบบภายในและภายนอกก็ขึ้นอยู่กับดีไซน์ของผู้ผลิตเป็นภายในเนี่ยนะครับเราต้องมีการรื้อนะครับอของชุดคลัตช์เนี่ยที่อยู่ในห้องเกียร์เนี่ยซึ่งมันไม่ง่ายเลย ถ้าปรับแบบภายนอกเนี่ยจะต้องมีน็อตหรือก้านนะครับที่ยื่นออกมาเนี่ยโดยไม่ต้องรื้อในการปรับตั้งเนี่ยมีด้วยกันสองแบบ คือต้องมีโหลดน้ำหนักเนี่ยมาทดสอบนะอย่างสมมติเราต้องการที่จะทดสอบตัดอยู่ที่สองตันเนี่ยเราก็ต้องมีโหลดสองตันมาทดสอบในการที่เราจะรู้ว่ามันตัดการทำงานหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบ slip clutch ของรอกโซ่ไฟฟ้าให้ดูกันครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพามาทดสอบ Overload Slip Clutch ตัวนี้เราใช้น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งตันในการทดสอบรอกโซ่ที่ รอกโซ่ขนาดหนึ่งตัน เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูนะครับว่าตัว slip clutch เนี่ยหนึ่งตันเนี่ยมันจะตัดการทำงานไหมลองดูก่อน ตัวหนึ่งตันนะครับ สรุปแล้วก็คือไม่ยังไม่ตัดการทำงานนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเพิ่มนะครับ อาจารย์จะเพิ่มน้ำหนักไปอีกสองร้อยห้าสิบเพิ่มไปอีกสองร้อยห้าสิบกิโลแล้วลองดูว่าไอ้ตัว slip clutch เนี่ยมันจะตัดการทำงานหรือไม่อ่าเดี๋ยวเราเพิ่มอีกสองร้อยห้าสิบกิโลครับ ตอนนี้เราเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกสองร้อยห้าสิบกิโลนะครับเป็น หนึ่งจุดสองห้า ตัน หรือประมาณ หนึ่งจุดสองห้า เท่าเราจะมาทดสอบนะตัว Overload Slip Clutch ว่ายังสามารถที่จะยกขึ้นได้หรือเปล่านะครับ มันสามารถที่จะยกต่อขึ้นไปได้นะครับยังไม่ได้ตัดการทำงานนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการเพิ่มน้ำหนักนะเพิ่มน้ำหนักเข้าไปนะครับอีกสองร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับจะดูว่าไอ้ตัว slip clutch เนี่ยมันตัดการทำงานที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้เราเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกสองร้อยห้าสิบกิโลนะครับรวมตัวน้ำหนักก้อนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ตันรอกโซ่ตัวนี้ พิกัดอยู่ที่หนึ่งตันนะครับแต่ตัว slip clutch จากโรงงานผู้ผลิตเนี่ยเขาตั้งไว้ที่ หนึ่งจุดห้า เท่าเราจะมาทดสอบนะครับว่าตัว slip clutch ตัวนี้นะครับว่ามันสามารถที่จะตัดการทำงานหรือเปล่าอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ อันนี้ตัดการทำงานแล้วนะครับไม่สามารถกดไปได้นะครับระบบคลัตช์นี่เป็นแบบ เสียงลักษณะเป็นแบบ free clutch เลยนะครับเสียงมอเตอร์ทำงานนะครับแต่ไม่สามารถที่จะกดขึ้นไปได้นะครับตัวนี้ก็คือตัดการทำงานแล้วนะครับ ครับเรามาสรุปนะครับตัว Overload Slip Clutch มันสามารถที่จะใช้งานควบคุมพิกัดยกหรือ Overload Limit Switch เนี่ยใช้งานได้ปกติเนี่ยได้หรือไม่ตัว Slip Clutch ชนิดปิดนะครับไม่สามารถที่จะมาใช้แทนนะครับตัวชุดพิกัดน้ำหนักยกได้ นะครับเพราะว่าตัวนี้มัน จากโรงงานเนี่ยเขาเขาเซตมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่าเกินพิกัดความปลอดภัยในการทำงานเพราะฉะนั้นตัว slip clutch นะของรอกโซ่ไฟฟ้าเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ตันนะเวลาเราทดสอบขึ้นไปแล้วเนี่ยมันเกิดลักษณะที่ว่ามันกดไม่ขึ้นแล้วมันเกิดลักษณะการ free clutch มอเตอร์เนี่ยก็ไม่หยุดการทำงานนะมอเตอร์ก็ยังทำงานอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับฉะนั้นข้อสงสัยนะครับว่า slip clutch เนี่ยถือว่าเป็น overload นะ limit switch นะฮะตามกฎกระทรวงหรือไม่หรือตามกฎหมายหรือไม่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ เพราะว่ามันทำหน้าที่ที่ไม่เหมือนกัน